สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานด่วนๆอีกแล้วครับ เที่ยง ครึ่ง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โหย บ่เคยเอาปานนี้เที่ยครับ บ่มีแดดครับ แต่ได้พักแบบสองรอบสามรอบบ่ไหวอีหลีครับฮ้อน เหี่ยจั่งใดออกว่ามันบักเครื่องกูถัง ตายตายตาย โอ้คันเดียวอากาศแบบนี้ขอแบบแดดๆเลยดีกว่าครับ ขอแบบแดด เอาแบบนี้บ่ไหว ทำใจบ่ได้เลย ลูกน้องพากันนอนแผ่โอ้ เห็นสภาพแล้ว มื้อนี้ขาด สี่ ครับ สมัครกะนกขุมมาแล้ว แต่ไอ้คิมแม่ป่วยครับ เข้า ICU แล้ว ก็เลยต้องพี่น้องเพิ่นเอิ้นกลับบ้านครับ เออได้ตำใดก็ตั้งตำนั้นแหละ ครับหันเวทีเอียงๆแบบเก่าครับเราเคยตั้งหลายเที่ยแล้ว เพราะว่าตั้งหลบ โรงแรมโนโวเทล ครับ อาจสิบ่งามนั่นแหละครับ พื้นที่เรากว้างมาที่ทหารไปที่ใส่โรงแรมเต็มๆครับ เพิ่นก็เลยเบี่ยงออกมา ทางพี้ ทุกอย่างก็ตาม ผู้จัดครับตามผู้ใหญ่ เพิ่นบอกได้ก็ตั้งซั้นล่ะครับ หลังจากที่เก็บของมาเมื่อคืนนี้ก็มาฮอดนี่ประมาณตี 4:30 ตี 5ครับ ตี 5เราก็นอนกว่าเพิ่นสิมาบอกจุด ครับ ลุกขึ้นมา2 โมงเช้าก็กินข้าวกินน้ำก็ลงมือ3 โมงกว่า 4 โมง ไว้ได้พิกัด ได้แล้วก็จวดเลยครับ นี่ครับคนเหล็กของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา ตะวองสองแผนก สุดอีหลีครับเรา เฮ็ดเวทีแล้วเฮ็ดจอต่อครับโอ้ ยอดขนาด ผู้ใดย่างไปร้านค้าว่าซื้อน้ำแข็งมาพ่อมา โอ้ยน้ำแข็งเบิดไปแล้วครับกระติกนึง เอาถ้ามันมีลมมันสิมันก็คล้ายนะครับบางไหนนึงบ่มีลมบ่มีหยังเลยไหม เนี่ยบ่มีหม่องผูกเตี่ย บ่มีหม่องผูกเตี่ย
โอ้ ไปแท้แล้วนั่นน่ะ
จนได้นั่งหลับครับ
มาเบิ่งหลังผมด้วยโอ้ยหลังผมแม่ถึงนอนถึงหยังวะโอ้ยทุเรศอีดีวะ
รอ
นี่นอนเจ็บ ว้าเต็มหลังเนาะ
เต็มเสียผ้าเลยแหละ
ว่าเฮ็ดจังได๋
มัน
เบิ่งให้กันนะ
สกปรกเนาะ อาจารย์นกคุม
โคกมากเลยวะมาเบิ่งดู
อีหยังแน่เนี่ย ปาดเดี๋ยวพี่น้องว่า
ไอ้นี่จะกันไหนเฮียใส่ก็ไหนเฮียใส่เนี่ย
กินเหล้ากินยา โอ้แม่นะ
เมียห่อยังไงเนี่ยเท่า เท่าผมเมียห่อยังไงเนี่ย เมียเจ้าห่อยังไงเจ้าเนี่ย
ประมาณน่ะ อ๋อเนี่ย
ฮ้อนยังไงวะเป็นผื่นเต็มตัวเลย น้องๆทีมงานก็พากันผูกเปลอยู่นำจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็นอนปูสาดปูเสื่อนอน นี่แหละครับหมอลำ ถ้าเข้ามาในกรุงเทพก็สิประมาณนี้พี่น้อง แต่ยังดีอยู่กินซ่าเพิ่นมีห้องน้ำครับสะดวกดีอยู่ ไคแหน่อยู่ครับ น้ำให้อาบดี กรุงเทพลางหม้องเราบ่ได้อาบน้ำแล้วครับ โอ้ยแต่เมื่อวานเนี่ยโคตร โคตรของโคตรยุง โอ้ ตายตายตายลูกน้องบ่ได้นอน อ้าวได้ข่าวอาจารย์นกขุมเอาแนวมาล่ออีกแล้วครับ สั่งกลับมาใหม่
แล้วจับ เดี๋ยวกดปั๊บ
20 โต 900ดิ
กดง่ายเลย
พีเอสเขาได้ของเหรียญไหม
อ่าฮะ
นกคุมอาจารย์นกคุมกะมาเอาคะแนนเลย
เฮ้ยนกผม
ผมคิดยากแล้ว
เอาเงี้ยเสียบไอ้นี่
อ่า
อย่างนั้นเขาห่างปุ๊บห่างมาเอาตัวนี้ปั๊บ จับตัวนี้ปั๊บ
อ่า
นี่
ลูกจ้างอิสระเหรอติดต่อผ่านอาจารย์คุมได้เนาะ
เห็นไหม ได้
ว่าถ้าเอานิ้วโป้เอานิ้วโป้เหยียบนี้เด้ลองมึงเด้อ
บ่ 900มัน
มันก็ห้องกากแล้วเนาะ
มันลั่นบ่ อ๋อ
นกผม900มันส่งให้พร้อมเลยมั้ง
แม่นส่งฟรีครับ เนี่ย900เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้อง
20 อัน
เอาถ้ามันจืดเดี๋ยวเขาหาใหม่
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ